ที่เห็นนี้ก็คือ power bank ของ Monster เป็น power bank ขนาด 3,000 mAh ขนาดเล็กพกพาสะดวก ทุกคนควรมีเอาไว้ติดตัวเผื่อใช้ยามฉุกเฉินครับ ออกนอกพื้นที่ใช้มือถือแบตใกล้จะหมดตัวนี้ตอบโจทย์ เขาจะมีสัญลักษณ์ตัว M Monster ติดอยู่ด้านข้างครับ ของแท้แน่นอน จะมีแสงไฟเป็นเม็ดสีขาวบอกปริมาณไฟที่มีอยู่ สามารถชาร์จไฟเข้าด้วยพอร์ต Type-C เมื่อเราชาร์จไฟเขาก็จะมีไฟบอกสถานะในการชาร์จครับ Power Bank ตัวนี้เขาจะมีให้เราเลือกครับ พอร์ต Type-C สำหรับมือถือ Android หากใครใช้มือถือ iPhone ก็จะเป็นพอร์ต Lightning ครับ การชาร์จก็ไม่ยากเพียงแค่เราเสียบเข้ากับพอร์ตมือถือหรือว่าแท็บเล็ต ไม่ต้องมีสายระยงระยางให้เกะกะครับ ไม่ต้องกลัวครับว่า power bank ไฟจะหมด เพราะเขามีไฟที่บ่งบอกถึงสถานะของปริมาณไฟที่มีอยู่ครับ เขาจะมีขาตั้งของ power bank มาให้ด้วยนะครับ เอาไว้ดูหนังฟังเพลงก็สะดวกแบบนี้ครับ ถือว่าเป็นไอเทม power bank ตัวหนึ่งที่อยากแนะนำที่ทุกคนควรมีติดตัวเอาไว้ครับ สนใจแตะที่ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับ